สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 27 มกราคม ปี 2564 วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไผ่ดำลำตันลายจุดนะครับ สำหรับต้นพันธุ์ของไผ่ตัวนี้ทางผมได้มาจากคุณปู่คุณย่านะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ทางสวนได้มาและทำการลงปลูกในช่วงของ ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ถึงวันนี้เป็นเดือนมกรา ซึ่งปีนี้ค่อนข้างที่จะ มีสภาพอากาศที่หนาวนะครับ หนาวจัดต่อเนื่องเลยทีเดียว แต่ไผ่ดำตัวนี้ก็มีการ แทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นลำที่ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เนื่องจากว่าปลูกจากเหง้านะครับ ทางคุณปู่คุณย่าท่านได้ขุดเหง้าแล้วก็มาลงถุงชำเอาไว้ แบ่งจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่คุณย่าน้องไผ่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่เบอร์โทรเอาไว้ที่บริเวณด้านบน